เจ้าเป็นคนใหม่ในหมู่บ้านหรือ มาช่วยเราหน่อย แต่ทันทีที่ตอบกลับ ภาพทั้งหมดจะหยุดนิ่งราวรูปสับปั้น ก่อนร่างผีทั้งหมู่บ้านจะหันมามองพร้อมกัน ตำนานผีต๋ายห่า หรือผีต๋ายหลุ้ต๊อง ในหมู่บ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างกลางป่าลึก มีตำนานหวาดผวาเกี่ยวกับผีต๋ายหลุ้ต๊อง วิญญาณของคนทั้งหมู่บ้านที่ล้มตายพร้อมกันจากโรคระบาดร้ายแรง จิตพวกเขาตายแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้กลายเป็นเงาวิญญาณสับสน ที่ไม่รู้ว่าตนเองได้ตายไปแล้ว ทุกค่ำคืน เมื่อหมอกหนาเริ่มคลี่ตัวเข้าปกคลุมหมู่บ้าน จะเห็นเงาคนเดินไปมาเหมือนวิถีชีวิตเดิม หญิงตักน้ำ ชายตัดฟืน เด็กวิ่งเล่น แต่ใบหน้าทุกคนซีดขาว ไร้จิตวิญญาณ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนยังตกใจในความตายของตัวเอง ผู้หลงเข้ามามักได้ยินเสียงเรียกประหลาดจากหลายทิศ เจ้าเป็นคนใหม่ในหมู่บ้านหรือ มาช่วยเราหน่อย แต่ทันทีที่ตอบกลับ ภาพทั้งหมดจะหยุดนิ่งราวรูปสับปั้น ก่อนร่างผีทั้งหมู่บ้านจะหันมามองพร้อมกัน แววตาโล่งว่าง และปากที่ขยับเป็นคำเดียวกัน อยู่กับเราต่อไป อย่าออกไปจากที่นี่เลย ว่ากันว่าผีต๋ายหลุ้ต๊องเพียงอยากมีเพื่อน แต่ผู้ที่ตอบรับพวกเขา ไม่มีใครได้กลับออกมาจากหมู่บ้านนั้นอีกเลย
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps เขาเพิ่มให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามร้อย รีบเลยตอนนี้